ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้กันนะครับผมก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักจากทางร้าน Bubble Shop นะครับบริการต่างๆใน Roblox ครบจบและตอนนี้นะครับทาง Bubble Shop เนี่ยก็มีบริการเติม Robux rate สูงถึง สิบห้า นะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับเติม หกร้อยหกสิบเก้า บาทจะได้ หนึ่งหมื่น Robux ซึ่งมันคุ้มมากๆนะครับกิจกรรมนี้จะมีถึงสิ้นเดือนนะครับไม่ใช่ Robux ผิดด้วยนะอย่าลืมมาตามกันเยอะๆล่ะ
อืมโอเค จับ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงเนี่ย Rocket to the Moon ของแท้ Rocket to the Moon เยโด speedrun เหนื่อยปะ ไป ไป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 โดดโดด ทำไมไม่รอ รีบจังเลยอันนี้อะไรอีกเนี่ย แบบเออ ดึง ดึง เก็บชีส เออเออนี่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 คนเล่นเยอะดีนะทำไมคน กด dislike สี่หมื่นสี่คนกด dislike โหดมากเลยนะเนี่ยคนกด dislike เยอะจังเลยเราไม่ดีตรงไหนล่ะเธอ map อะไรอันนี้มีชื่อ map ว่า Escape of เอ่อ Escape the Car Carnival Carnival of Terror Obby โอ้โหชื่อแบบนี้สนุกเหรอได้ เด โอ้ ขี้หมูขี้หมาตามลูกโป่งไป เออ ขี้หมูขี้หมาแบบแค่นี้ทำอะไรผมได้ บ้าน่ะ easy easy จริงเหรอทุกคนรู้สึกกลัวเหรอไม่ต้องกลัวนะพี่คอยดูเลยได้ มาตามมาตามมาให้ทันนะครับไม่รอนะไปก่อนนะ ขอตัวไปก่อนนะตรงนี้ map กระโดดสวนสนุกนี่เองเหรอเจเจเคย บ้าบ้าบ้ามัน มันแค่ warm มันแค่ warm ไม่ได้เอาจริงอะไรซะหน่อยเออแค่แบบแค่ warm เมื่อกี้นะแจกลิงก์เหรอครับเออเซิร์ฟธรรมดาครับผมไงล่ะยังอ่ะยังไม่รู้สึกว่ายากอยู่ดีอ่ะยังรู้สึก easy easy อยู่นะครับผมตอนนี้ checkpoint เมื่อกี้กด spacebar แล้วไงแต่มันมันกดไม่ติดปุ่มปุ่มมัน bug ปุ่มมัน bug โอเค ตอนขึ้นชิงช้าแม่งจุดจุดจุดโอ้เฮ้ย อย่าตกเด้อเออสวย สวยงามตามท้องเรื่อง อ่ะ หาว่าอ้างอีกแล้วพูดแล้วอยากจะร้องไห้เจอแต่คนดูใส่ร้าย จิตใจทำด้วยอะไรครับ มาองมาอ้างอะไรกันล่ะเรื่องจริงทั้งนั้นฟันแบบพุนชุกชิงชุกชิง โอเค โอ้โหอ่า ทำไมไม่รอรีบจังเลย ดีครับสวัสดีค่ะ อ่านแชทแป๊บเดียวเองอ่านแชทแป๊บเดียวไม่แล้วอีข้อความแบบขายของเนี่ยมึงจะขึ้นตลอดเลยหรือยังไง คุณโตคุณก็ตึงเกิน คุณโตคุณก็ตึงเกินคุณรอผมด้วยรอผมด้วยรอผมด้วยผมไปด้วยเดี๋ยวพี่รู้เลยง่ายจริงอ่ะพี่ไม่คิดหรอกเด้อโอเคโอเคได้ได้ง่ายจริงพี่ไม่เกตใช่ปะมันมันยากใช่ปะเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวนะกลัวนะค่ะกลัวจริงๆกลัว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  อะไรอะ อะไร ไม่ อย่ามายุ่งกับกู ไป ออกไป ออกไป เสียวแทนพี่เลย อย่ามายุ่งกับผมไอ้นี่เดี๋ยวมันมันตามมัน มันมันมันตามทำไมมันตามแค่ผมตามเพื่อนบ้างไหมเพื่อนก็อาจจะตามแหละแต่เพื่อนเราไม่ เฮ้ยเป็นไรมากปะเป็นไรไม่พี่ทำจริงหรือลืมลืมลืม รู้สึกสะใจรู้สึกชั่วร้ายสมด้าตามไม่ทันโอ้โห โอ้โห โอ้ my god นี่ต้องไปไงเนี่ย โอเค checkpoint จากประสบการณ์การเล่น map parkour มาแล้วนะครับแค่นี้บอกเลยว่าไม่ระแคะระคายสำหรับพี่นะครับผมอ่าผ่านไม่คิดว่า game pass ผ่านไม่ได้คิดว่า game pass แอร์ โดดลงไปเหรอ นั่งเหรอครับนั่งนั่งไงอะ จบไรอ๋อนั่งบนนี้เหรออ๋อ เย็ดยืย โอ้ เอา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 เฮ้ย ลงลงก่อน เออโอ้โห คุณบรี คุณบรีน่ากลัวอยู่เด้อขอให้นั่งเครื่องเล่นนะโอเค ใจลายมากเลย อะไรทำไมฉันไม่ผ่าน โอเคเริ่มยากขึ้นมานิดนึงละ อืมโอเค ฉับ ฉับ ฉับแบบฉับโอเคแป๊บนึงนะผมอาจจะก็ไม่ได้อ่านแชทนะโดนฉับนะโดนสับเนื้อบทนะทุกคนโดนสับเนื้อบทเลยนะโอ้ลูกตุ้มมหาปลายลูกตุ้มมหาปลาย ลูกตุ้มมหาปลายอยู่ชิบหาย ปัก กูด่านข้างหน้าลองดูสิเออ ไป ไป มันมันมันง่ายมันกด มันกด ยังยังยังเอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับผมง่ายมากแต่พี่ไก่ ชอบ เชี่ยด่านไหนแล้วเนี่ย ด่านไหนแล้วเนี่ย ตายละ ตายละลูกไฟลูกไฟลูกไฟตกมารัวๆเลยก็เฮ้อก็ยังก็ยังได้อยู่นะครับก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ โอ้ย สบายสบาย สบายสบายเอ้ยเอ้ย สบายสบาย สบายสบาย ไอ้ โอ้โห ทำจริงร้อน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 มันร้อนนิดนึงนะด่านนี้ต้องใส่ชุดเกราะ ไป ปั๊บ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 โดดโดด ชุดเกราะ enchant กันไฟใช่ protection อ่าอะไรนะไฟ protection ไฟ protection ต้องมาแล้วแหละจริงๆไฟ protection ต้องต้อง ต้องเข้าแล้วแหละจริงๆนะ ไป เฮ้อเฮ้อ จบยังจบยังอันนี้อันนี้จบยังถ้ายากกว่านี้ก็ก็คือไม่ไหวแล้วนะ <laughs> เจ้ยปั๊บเยโด speedrun เหนื่อยปะ นี่ไงไง เด็กแว้นเด็กแว้นอดีตเด็กแว้นเก่านะครับผมอันนี้อะไรเนี่ย แบบเออ ดึง ดึง เรียบร้อย เอาใหม่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะผมว่าได้ตัดไปลง YouTube อะผมว่าผมได้ตัดไปลง YouTube แน่ๆเลยเอาแชทขึ้นหน้าจอด้วยปึ้งอึ้ง อืมเด็กแว้นเก่า โอเค โดดแบบช้ามากเลย ไหลแรงโน้มถ่วง ไหลแรงโน้มถ่วง ไปทีละขั้น เอ้ยเชยเอ้ยเชย โอ้ยโอเคผ่านแล้วอืม speedrun อุ้ย ยังไม่จบหรอ ด่านเยอะจังเลย เย้เพื่อนคุณโตคุณโตคุณโต คุณโตตุย หืมทำไมมันแคบลงเรื่อยๆวะเนี่ยนี่จับกับดักกูเป็นหนูเลย แป๊บหนึ่งนะ โอ้โห อันนี้ใครเขามาวางไว้เนี่ยกับดักเนี่ยเอ๊ะแล้วคนโดนก็โง่ซะด้วยเอาใหม่นะคะผมค่อยๆไปตื้อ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  คุณโตก็โดน เราต้องเดินเฉียงครับเดินเฉียงเอ้า เอ้า เอ๊ะอะไรเนาะ โดนตรงไหน ตรงไหนที่ฉันโดน <laughs> ไม่เป็นไร เราก็แค่ นี่เอ้า <sighs>
โอเค ได้อยู่
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ปริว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  อืม ได้อยู่นะครับผม
ไปต่อ
ใจเย็นแป๊บนึงนะทุกคน เฮ้ย โดดไปทำไม ตีมือหักเลยดิเดี๋ยวตีมือหักเลยดิใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน อ่าใกล้ละใกล้ละ เฮ้ยผ่านไหมผ่านไหม พ้นนาเอาว่ะเอาว่ะได้อยู่นะครับผมพี่ไม่ใช้เทคนิคสปุกสปิกได้ครับสปุกสปิกสปิกกระปุก อันนี้อันนี้คือมันจะจบหรือยังนะอันนี้ขอถามนิดนึง ใช่มีขึ้นรถไฟด้วย อ่ะ ไป ก่อนนะ bye bye อ่า อันนี้อะไรนะ Rocket to the moon ทุกคน Rocket to the moon เออสทะยานสู่ดวงจันทร์แล้ว ว้าว เสียงรถไฟเหมือนใกล้พัง นี่ไงเนี่ย Rocket to the moon ของแท้ Rocket to the moon ใช่เลย จบยัง จบแล้วเหรอ จบแล้วปะ จบยังเนี่ย จบแล้วมั้ง